ลุ้นระทึกกันอีกรอบนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้พี่น้องชาวสวนยางพาราตอนนี้ใครที่มีบัตรสีชมพูบัตรสีชมพูคืออะไรสำนักงบประมาณทำไมถึงต้องเบรกบัตรสีชมพูเข้าร่วมวงประกันรายได้ยางพาราปีสองทำไมถึงกันบัตรสีชมพูไม่ให้เข้าร่วมวงจ่ายประกันรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราและตอนนี้กยท.ชี้หากไม่ให้เข้าร่วมสอล้มกระดานแน่นอนความคืบหน้ารายละเอียดของบัตรสีชมพูจะเป็นอย่างไรทำไมเข้าร่วมวงประกันรายได้อย่างปีสองไม่ได้และสำนักงบประมาณทำไมออกมาเบรกในส่วนของบัตรสีชมพูติดตามความคืบหน้าข้อมูลข่าวสารโครงการประกันรายได้พี่น้องชาวสวนยางในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
ติดตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะคะตามมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบในส่วนของการจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือว่าทางกยทนะคะทั้งบัตรสีเขียวแล้วก็บัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางนะคะภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็พื้นที่สวนกรีดยางนะคะในส่วนของกำหนดระยะเวลาประกันรายได้อยู่ที่ หก เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอนะคะคุณผู้ชมวันนี้มีความคืบหน้าเรียบร้อยค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมามีรายงานข่าวจากการยางแห่งประเทศไทยหรือว่าทางกยทนะคะได้ส่งรายชื่อสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังเพื่อจ่ายในโครงการประกันรายได้จะมีเกษตรกรกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านรายถ้ามาขึ้นทะเบียนใหม่หลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะไม่ได้เข้าร่วมโครงการประกันรายได้นะคะคุณผู้ชมฟังให้ดีและล่าสุดนะคะทางสำนักงบประมาณได้แจ้งข่าวมาแล้วว่าจะไม่ให้บัตรสีชมพูบัตรสีชมพูก็คือผู้ที่อ่าเป็นเกษตรกรชาวสวนยางแต่ที่ดินนั้นน่ะไม่มีเอกสารสิทธิ์ทางสำนักงบประมาณจะไม่ให้เข้าร่วมโครงการซึ่งหากเป็นเช่นนี้ชาวสวนยางก็คงจะต้องไม่ยอมกันแน่นอนละค่ะเบื้องต้นได้ส่งข่าวกันแล้วนะคะว่าหากมีมติเช่นนี้ออกมาก็คงจะสู้กันเช่นครั้งที่แล้วหรือไม่ก็ล้มกระดานไม่ต้องให้ใครได้เลยเนื่องจากทุกคนต้องเสียเงินแล้วก็จะมากีดกันไม่ได้แล้วก็ เป็นคนละเรื่องกันเนื่องจากโครงการประกันรายได้ยางพาราเป็นนโยบายของพรรคการเมืองที่ใช้ในการหาเสียงเข้ามาเป็นรัฐบาลดังนั้นคนที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็คือหนึ่งคะแนนที่ทุกคนเลือกพรรคนี้เข้ามาแล้วก็อยากได้เข้ามาบริหารประเทศแต่ถ้ามากีดกันแบบนี้จะทำให้เกิดความแตกแยกในหมู่ชาวสวนยางพาราก็ได้ค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีนะคะคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในโครงการประกันรายได้ระยะที่หนึ่งมาแล้ว แต่สุดท้ายพรรคที่หาเสียงไว้ก็พยายามจนได้ทำให้รัฐบาลต้องจ่ายเงินให้กับพี่น้องบัตรสีชมพู มองว่าเมื่อรอบแรกจ่ายแล้วทำไมรอบที่สองถึงจะจ่ายไม่ได้ หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมและเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก วันนี้พี่น้องชาวสวนยางรับทราบข่าวสารก็เริ่มทยอยมารวมตัวกดดันแล้วนะคะ ในวันที่จะมีการเคาะราคากลางเพื่อจะจ่ายเงินให้พี่น้องชาวสวนยางวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้สำหรับงบประมาณที่ทางกยท.ขอจัดสรรไปภายใต้โครงการกรอบวงเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่สิบสอง ล้านบาทนะคะ จะต้อง เอ่อ คอนโทรลในส่วนของราคายางไม่ให้ต่ำ และก็เพื่อให้อยู่ในภายใต้กรอบวงเงินดังกล่าว อย่างไรในงวดแรกที่ทางธกส.จะโอนเข้าบัญชีนะคะ จะจ่ายงวดสองพร้อมกันเนื่องจากว่างวดแรกช้าไปส่วนที่เหลือนะคะจากข้อประกันราคาจ่ายเป็นรายเดือนกำหนดระยะเวลาประกันรายได้อยู่ที่ หก เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกษตรกรชาวสวนยางก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าหากท่านไม่มีข้อมูลหรือว่าไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียนก็สามารถติดต่อสอบถามที่กยท.สำนักงานใหญ่จังหวัดแล้วก็ทุกสาขาทั่วประเทศได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางกยท.จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติว่าจะเข้าข่ายของเกษตรกรชาวสวนยางหรือไม่ตรวจสอบแบบไหนก็คือ หนึ่ง ที่ขึ้นทะเบียนการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.ที่รัฐบาลจ่ายประกันรายได้แต่ละชนิดในยางในราคาประกันได้แก่ยางแผ่นดิบคุณภาพอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดนะคะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ยางก้อนถ้วยอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะคะคุณผู้ชม โดยแบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนกรีดยางอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องขึ้นทะเบียนภายใต้ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สอง สวนยางที่มีอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ที่เปิดกรีดยางไปแล้วนั้นนะคะ คุณผู้ชม ก็จะต้องมีเงื่อนไขแล้วก็เข้าเงื่อนไขตามเกณฑ์ที่ทางกยท.กำหนดคุณสมบัติด้วยค่ะ ก็คงจะต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องทั้งโครงการประกันรายได้พี่น้องชาวสวนยาง โครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ไม่ว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปาล์มน้ำมันหรือว่ามันสำปะหลัง ก็คือโครงการประกันรายได้ห้าพืชที่ทางรัฐบาลได้ออกนโยบายตัวนี้ออกมานะคะ เอาละค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่อยๆ ทุกโครงการประกันรายได้ Esan Zap จะนำเรียนข้อมูลข่าวสารมาให้พี่น้องทราบไปแล้ว ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ